สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำ ผัดฉ่าปลาดุกทานนะคะเดี๋ยวจะผัดพริกก่อนนะคะกระเทียมกับพริกขี้หนูนะคะจินดานะคะใครชอบแซ่บๆก็พริกสวนปนได้นะคะแต่บ้านเมย์แบบไม่ค่อยทานเผ็ดมากเท่าไหร่นะคะเพื่อนค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีพริกเม็ดใหญ่นะคะโรยหน้านะคะเพื่อนๆค่ะก็แม่ทานด้วยนะคะเราก็จะไม่ทำเผ็ดมาก ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราซื้อปลาดุกมาจากปทุมเลยนะคะ แช่ถังเก็บความเย็นมานะคะ ก็ซื้อมาหลายๆอย่างเพราะที่นี่อยู่ห่างตลาดเนาะเราจะได้แบบซื้อแค่พวกผัก ซื้อรถมันแพงเนาะกับข้าวรถเขามาขาย แถวบ้านเมย์มันมีตลาดขายส่งพวกไก่พวกหมูอะไรมันจะถูกกว่า แต่ผักเราไม่อยากเอามาเพราะว่ามันมาก็จะถึงก็เหี่ยว แต่เป็นพวกเนื้อพวกอาหารสดเราแช่มาได้แช่ถัง นี่มันเป็นรถเก๋งอะนะถังใหญ่ไม่ได้ก็เป็นถังลูกชายเวลาเราไปปิกนิกกันนะซื้ออาหารไปทานกันเดี๋ยวผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ พอหอมแล้วก็ปลาดุกเมย์ก็ล้างทำความสะอาดนะคะล้างหลายๆน้ำให้เมือกมันหมดนะคะแล้วก็เกลือนะคะกับน้ำส้มสายชูนะคะ ครั้งสุดท้ายก็ใช้เกลือน้ำส้มสายชูขาวนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะนี่นะคะมันจะไม่มีเมือกยางๆนะคะเพื่อนๆค่ะไม่งั้นมันจะเป็นแบบปลาดุกอะเนาะมันก็จะมีเมือกยางๆนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้จะไม่มีเลยนะคะ เราผัดปลาดุกกับพริกนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อไม่ให้ใช้เวลาเยอะเมย์ก็จะใช้ตัดต่อเอานะคะเพื่อนๆค่ะเป็น วิธีแบบย่อๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูไม่เบื่อนะคะก็ผัดพริกกับปลาดุกให้สุกก่อนนะคะ ก็ผัดไปเติมน้ำไปนะเพื่อนๆค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ปลาดุกแห้งนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำปลาเหมือนเรารวนนะคะเหมือนเรารวนปลาสักนิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่กล้าเทเยอะนะคะกลัวน้ำปลาจะพรวดลงไปนะคะเพื่อนๆ คนมากก็กลัวปลาจะเละ ให้มันทั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปรุงใส่น้ำมัน <coughs> ใส่ซอสไปนิดนึงนะคะ ซอสภูเขาทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่นิดเดียวก่อน น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใส่มะเขือนะคะเพราะว่ามะเขือมัน เหี่ยวนะซื้อไว้แล้วมันเหี่ยว ก็ นี่เมย์ก็จะมี ซื้อเป็นแพ็คมานะคะ พริกไทยนะคะเราก็จะใส่ไปก่อนนะคะพริกไทยมันก็จะสุกยาก ล้างทำความสะอาดเด็ดๆนิดนึงนะคะใส่ไปก่อน ก็จะเติมน้ำอีกสักนิดหน่อย เอาน้ำไม่คลุกข้าวนะ <laughs> น้ำไม่คลุกข้าวค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะกระชายซอยนะคะล้างทำความสะอาดนะคะ โรยไป ใบมะกรูดจากต้นเลยนะคะเด็ดมาสดๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พริกนะคะ พริกแดงนะคะมาจากกับแพ็คนะคะมากับแพ็คผัดฉ่า คลุกเคล้าให้ทั่วก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตาคนแหล่งนะคะกลัวผักจะเละนะคะ เติมน้ำอีกนิดหนึ่งนะคะ ใครชอบรสดีผงนัวก็ใส่ได้เลยนะคะ นี่ก็ ใส่รสดีแล้วก็ไม่ใส่ผงนัวนะคะเลือกใส่อย่างเดียวพอ ตอนนี้ก็จะตัดโดด้วยน้ำตาลสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะตาลทรายนะ มันออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ผัดฉ่าเนาะออกหวานเยอะไปมันก็ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะมาชิมรสกันนะคะ น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะว่าเค็มพอดีไหมคะ อร่อยแล้วนะคะ อร่อยแล้วจ้ะเพื่อนๆค่ะ ต่อขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ปลาจะสุกทั่วกันไหมเนี่ย <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายของเมย์เราก็โรยใบกะเพราไปเลยนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำเดือดทั่วกันนิดนึงนะคะ แก๊สนะคะ แก๊สมันจะแบบเดือดไม่ทุกจุดนะคะ มันจะเดือดไม่เท่ากันนะคะ บางทีลมนะ มันโดนลมโดนอะไร ให้เขาเดือดทั่วกันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเมย์นี่นะคะ ใบกะเพรานะคะ ก็สดๆจากต้นนะคะ ใบเล็กแต่ก็หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะแค่นี้เองนะคะ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้ใส่ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบคุณล่วงหน้านะคะ ก็เราก็จะให้มันสลดเองนะคะ ใบกะเพรานะคะเพื่อนๆค่ะ น่าทานไหมคะ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ กระทะโตๆนะคะ ทานด้วยกันนะคะ